เท้าไก่ไปด้วยเหรอครับแม่
เท้าไก่ไม่มีลูกมีแต่ตีนไก่
เอาไหม ใส่ไหม
เคยเรียกเท้าไก่ไหมฮะเวลาไปซื้อไก่ย่างอ่ะ
อ่ะฮะ
บอกเปล่าผมขอซื้อเท้าไก่
อ้าวน้องเขาเป็นคนสุภาพแม่
สรุปแล้วเขาว่าเลยให้เท้าคนขายมา
อ่ะแม่สรุปในหม้อนี้มีอะไรบ้างนะคะเมื่อกี้
มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
โอเค
แล้วก็ไก่ครับ
นี่ก็หอมแดง
ใส่หอมแดงต้มโค้งนี่ต้องใส่หอมแดงนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าต้มยำไม่ต้องใส่หอมแดงลงไป
ค่ะ
ในนี้ นะ
โอเค
อันนี้เห็ดใช่ไหมครับ
อันนี้อะไรคะแม่
เห็ดนางฟ้าเพราะวันนี้ทำให้พระเอกกินพระเอกลิเกแกชอบอยู่บนฟ้าบน
เห็ด น่า
เห็ดยาจกไม่ได้นะอย่างงี้
สวรรค์ ไม่ได้เห็ดยาจกห้าม
ต้องเห็ดนางฟ้า
เวลากุ้งจะทานเนี่ยนะลูกนะ
ดีครับ
ครับ
นี่แม่ต้มน้ำไว้เนี่ยแม่ใส่ชิ้นโตๆนะ
ครับ ครับ
อ๋อแล้วแม่เอาออก
เพราะ แม่เอาออกเพราะอะไรไหม
เอากลิ่นเท่านั้น
เอากลิ่นเท่านั้นเว
อ๋อ
ลาเราจะกินเราจะได้ไม่ต้องมาเกะกะอยู่ในชามไงลูก
อ๋อ ปกติเวลาไปกินไปสั่งกินมีเหมือนกันนะ
มีครับพี่เห็นแต่จริงๆแล้วมันก็กินไม่ได้ใช่ไหมคะแม่ก็เอาออกซะ
ก็คนเมาๆก็กินเหมือนกันนะ
นี่อย่างนี้เอาออกไหม
สมัยก่อนลิเกเขาออกแขกเดี๋ยวนี้เขามีออกไหมลูกกุ้ง
เดี๋ยวนี้น้อยลงครับแม่ก็มีบ้างครับมีบ้างแบบ แต่เดี๋ยวนี้มันเน้นเป็นแบบคอนเสิร์ตก่อนละ
เหรอครับอ๋อแล้วค่อยต่อด้วยลิเก
ใช่ร่วมสมัยครับ
อ๋อ
ออกแขกร้องไง
ก็ตามตำรับเรียนรู้ไว้ครูก่อน
ไม่มีอะ
อะไรครับ
ไม่เห็นเหมือนแขกเลยนะ
สมัยแม่เล่นไม่ได้เป็นไง
แล้วแม่ออกไง
เอชาเอชาชา ปัจชาหน่อยแน่แล้วก็ว่าไป
เอ้แม่อันนี้ออกแขกหรือเพลงฉ่อยแม่
มีไหม
นั่นแหละมันก็
เออแต่ก็จริงนะ
เราไม่ใช่อาชีพ เราไม่ใช่อาชีพแล้วไอ้กองก็ตีไปไม่รู้มันร้องอะไรก็ไม่รู้ นี่วันนี้แม่ต้มใบมะขามนะครับ
ครับ
แม่ก็จะเอาใบมะขามใบมะขามนี่จะมีรสเปรี้ยว
อืม
แม้ว่ามันจะเป็นแค่ใบก็เปรี้ยว
แม่ผมใส่ได้ไหมครับ
ได้
ครับ
แม่
อันนี้แม่เอาที่แม่รูดแล้ว
อ๋อ นี่ครับ ไม่ใส่เป็นก้านนะครับแค่นี้ภูมิใจแล้วครับ
ครับ
นี่ลูกนี่ใส่มา
ให้ใส่เห็ดครับใส่เห็ด
นี่ใส่หมดเลยครับ
ภูมิใจไหมครับกุ้งครับ
ภูมิใจมากครับแม่ มองไปแล้วเหมือนเก่งเลยครับผม
จริง พี่ก็ชอบเล่นมุกนี้บ่อยๆครับ ดูเหมือนเราทำเองจริงๆเปล่าแค่ใส่ลงไปในหม้อ
ถูกต้องครับ
ในมะเขือเทศมันจะรสมีรสทั้งเปรี้ยวทั้งหวานลูก
ค่ะ
กุ้งเขา
อันนี้เราใส่เครื่องปรุงเนี่ยครับแม่
ค่ะ
แม่ใส่เกลือไปแล้วเอาขวดน้ำปลามาด้วย
อ๋อ
ขวดน้ำปลาค่ะ เยอะไหม
อีกหน่อย พอ ต้มโคล้งเนี่ยต้องใส่น้ำมะขามด้วย
มันต้องเน้นออกเปรี้ยวใช่ไหมครับแม่
ใช่เปรี้ยวเผ็ด
เปรี้ยวเค็ม
สามรสมาพร้อมๆกัน
เปรี้ยวเผ็ดเค็มเหรอคะแม่
ใช่ อ้าว
อ้าว เป็นไงคะกุ้งเอารสอะไรอีก
เริ่มเปรี้ยวครับ
เริ่มเปรี้ยว
ผมจะชอบหวานนิดๆนะแม่
หวานนิดๆเอาน้ำ
หวานได้ด้วยเหรอแม่ต้มโค้งนะ
หวานได้
เอ๊ะ แม่ครับแม่ครับที่บ้านเลี้ยงสัตว์อะไรไว้ป่ะครับ
ไม่ได้เลี้ยงแต่ข้างบ้านเลี้ยง
อย่างนี้บอกไม่ถูกอีกเหรอครับว่าเป็นสัตว์อะไร
เผ็ดแล้วตอนนี้
เผ็ดแน่นอนแต่ว่ารสมันยังไม่แรงมากแม่ โหใส่ทั้งพริกขี้หนูทั้งพริกแห้งนะแม่นะ
กุ้งนั่นมาหน่อยสิ
มี
ไอ้น้ำตาลเพราะน้องเขาอยากได้หวานเขาก็เลยใส่
อ๋อน้ำตาล แม่ใส่เยอะไหม
อ้าวคนเลยลูก
ที่บ้านนี่จะแบบกินหวานเนี่ยนะครับ
จริงเหรอครับ
ใช่ครับที่บ้านกินหวาน
ติดเลยใช่ไหม
ติดหวานทั้งบ้านหวานกับน้ำปลาครับจนตอนนี้พ่อผมเป็นเบาหวานไปแล้วครับ
ครับ
เอ้ยไม่
โอ้ยที่บ้านพี่เป็นทุกคนเลยครับวันนี้ครับ
เอาละครับ
ครับ ดูดีสีสันดูดีละ
กุ้งเอาช้อนมาหน่อย
เปรี้ยวแล้วครับ
เอาไอ้ทานอะไรกุ้งเอาเร็วๆกดไม่นานแล้ว
โอ้โห เหมือนมีหลายเชือกเลยเนาะ
เลี้ยงว่าเป็นโขลงอ่ะ
โหอัน
ดูมันสดชื่นกว่ากันเยอะเลยนะ
ตักเลย คนเลย
เดี๋ยวกุ้งตักข้าวให้น้องรอเลยนะคะแม่คะ
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยเลยไปลองทานดูสิ
วางบนจานนี้เลยครับ
ตรงนี้ครับ
อันนี้ของกุ้งนะครับ
โอ้ขอบคุณครับ
กุ้งนั่งเลย
กำลัง
จ้ะ
เอาน้ำมาด้วยน้ำด้วยทิชชู่ด้วย
ค่ะเดี๋ยวค่ะแม่เดี๋ยวค่ะแม่มีสองมือนะคะแม่คะ
นึกว่าเป็นแฟนทศกัณฐ์ ดูวิธีกิน ดู
ดูที่กินทำไม
เผื่อช้างจะร้อง
ไม่รู้จะแก้บนไปยังไงเลยเนี่ยไอ้คู่นั้นเนี่ย
ใส่
กุ้งเชิญนั่งเลยครับ
สวยแล้ว
ครับ
นี่เจอยังคุณกุ้ง
สวัสดีครับ
นี่กุ้งสุทธิราช
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่กิ๊กครับ
ถูก
ไม่ใช่
อ้าวแก้วครับอ๋อพี่แก้วครับ
นี่กิ๊กคนนี้
ครับ
นี่พูดถึงผลงานเพลง
ครับ
ล่าสุดหน่อย
ล่าสุดเป็นซิงเกิลครับ
ออกสไตล์
ลูกทุ่งครับ
ลูกทุ่งเต้นไหม
ไม่เต้นไม่เต้น
อ๋อเป็นเพลงช้าเหรอฮะ
ช้าช้าเหรอ
ปล่อยด้วยเพลงช้าก่อน
อ๋อ
เพลงช้ากินใจอย่างนี้ไหมครับกุ้ง
ก็เพลงประมาณว่า อยากบอกให้รู้ด้วยคำว่ารัก
ละลายทีเดียว
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
อยากบอกยิ่งนักแต่ใจ ไม่กล้า
เอาแอบรักอยู่แอบรัก
ได้พบแม่คุณเป็นบุญหรือวาสนาเพียงแค่สบตาพาใจพร่ำเพ้อ
โอ้เพราะนะ
ใช้ได้ใช้ได้
อยากบอกให้รู้
เฮ้ยพอแล้ว
จะเอาสมดเพลงเลย
ขอสักประโยคเดียวโอ้โห ท่อนเลย
ไม่
แต่เพราะ
อันนี้เป็นซิงเกิลแล้วยังไง เวลาคนจะซื้อยังไงอ่ะ
อันนี้เป็นดาวน์โหลดครับ ก่อนที่จะเป็นอัลบั้มเต็ม
คือคุณเป็นนักร้องด้วยนะ เป็นลิเกด้วยแต่ส่วนใหญ่ก็ทำสองหน้าที่นะ
ครับ
มีนักร้องในดวงใจไหมคุณเนี่ย
มีครับมีครับ
ใครฮะใคร
เต๋าสมชายครับ
เต๋าสมชาย
ชอบคุณเต๋าด้วยนะ
ไม่ใช่เพลงลูกทุ่งนี่นะ
คือมันเป็นช่วงชีวิตแต่ละจังหวะ ตอนเด็กๆเนี่ยโตขึ้นมาแบบชอบลูกทุ่งชอบอาเสรีรุ่งสว่าง ชอบปิยพจน์
เสียงหวาน
อะไรเงี้ยพอวัยรุ่นขึ้นมาหน่อยแล้วก็ชอบฟังเพลงแนวขึ้นมาหน่อย เพลงสตริงหน่อยก็เลยชอบพี่เต๋า
วัยรุ่น
เต๋า
แบบเก๋าๆกวนๆอะไรอย่างเงี้ย
ยุคนั้นก็ต้องเป็นเพลงพวกไอ้นั่นมา
อะไรเพลงอะไรเต๋า
สมชาย
สมชายจดปลายเท้า
ชายตั้งแต่หัวจดเท้า
บอดี้การ์ด
เป็นอย่างเงี้ยก็
โลกทั้งใบให้นายคนเดียว
เคยเอาเพลงพวกนี้ไปเป็นคอนเสิร์ตบ้างไหม
เคยครับเคย
อ๋อเคย
ชอบ
โชว์หน่อย
เต๋าก็ต้องมีท่าแบบกวนๆเลย
งั้นต้องยืนดิงั้นต้องยืน
จำท่าเต้นเต่าไม่ได้จริง
คือเขาไม่เต้นอะไรมากหรอกครับเขาจะกางปีกไปเรื่อยอะไรเงี้ย
ยังไงกลางปีกยังไง
ต่างคนต่างพูดไม่ออกได้แต่มองตาเท่านั้น รักที่ให้กันเหมือนโดนกันขวางทางไปอย่าเลยอย่ารู้ ฉันขาดเธอจะเป็นอย่างไร แค่รู้ไว้ ว่าโลกทั้งใบ จะให้เธอคนเดียว
ใคร
เลย
ไปรำนี่ขึ้นเวทีไปรำแก้บนเลยพอใส่เสื้อตัวนี้แม่ยกขึ้นมาเลยโอ้โหกระทืบคนนี้ป้า บอกว่าใส่เสื้อเขาทำไมบอกว่าเปล่าก็ช่วยให้มาใส่ แต่โชคดีมีผู้ชายคนเว้ยขึ้นมาช่วย
อ๋อเหรอ
เต๋าสมชาย
อ้าวเลยเหรอจริงมาจริงมา
แฟนคลับเต๋าสมชาย
พบเลยเต๋าสมชายเต๋าสมชาย
เต๋าสมชาย
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
คุณเต๋า
นี่เลยพี่เต๋าขึ้นมาเวที
คุณเต๋าเหรอครับ
พี่กล้าทำกับพ่อผมถึงขนาดนี้เลย
เอาละสิครับคุณติ๊กทำกับพ่อคุณกุ้งขนาดนี้เคลียร์กับคุณกุ้งเองแล้วกันนะครับแต่ขอบอกว่าช่วงหน้าคุณพ่อมาเต็มห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
เฮ้ยผมธรรมดาพ่อผมสั้นมันจะมาเล่นมันนี่พ่อผมยาวอย่างนี้เลยครับพ่อ
เขาแต่งให้
ไม่แล้วดูกุ้งมองพ่อ
<laughs>
เขาคิดในใจว่าพ่อกูทำได้ยังไง
ได้ยินว่าพ่อลูกคุณนี่ติดกันมากเลยฮะ
ปกติเนี่ยพ่อชอบโทรตาม เป็นตะกร้อเป็นขาเป็นเล่นกีฬาด้วยกัน
อ๋อ ให้ไปเล่นตะกร้อ
ตะกร้อ
ไม่ใช่เล่นตะกร้อนี่คือเล่นตะกร้อห่วงหรือตะกร้อแบบเซปัก
เซปัก
เขามี3คนไม่ใช่เหรอ
3คนครับ
มาเล่นที่อยู่ข้างเดียวกัน
อยู่ข้างเดียวกัน
อยู่ข้างเดียวกัน
ครับ
เห็นบอกว่ามีบางที ขับรถต้องขับรถไปไกลไปชัยนาทคือกลับบ้านเนี่ยเพื่อไปหาพ่อเนี่ย
ใช่ครับ
เพื่อไปเล่นตะกร้อกับพ่อเลย
ไปเล่นตะกร้อ
นานมากแล้วขับรถ
ขนาดนั้นเลย
บางทีเราวันนี้ตั้งคิดว่าลูกชายกลับบ้านใช่ไหมบ่ายๆประมาณสัก5 โมงเย็นก็จะออกไปที่สนามเนี่ยก็ทำสนามไว้ให้อย่างดีเลย ก็โทรหาลูกหนูกลับบ้านป่ะเนี่ย วันนี้ไม่ได้กลับ
ยังเรียกหนูอยู่เลยอ่ะ
หนูกลับบ้าน
หนูกลับบ้านหรือเปล่าเนี่ยพอวันนี้ไม่ได้กลับ เครียดเลย ขาดขา
นี่คุณกุ้งก็เคยคุยกับผมบอกว่าเนี่ยตั้งแต่เล่นลิเกมาตั้งแต่9 ขวบใช่ไหม
ครับ
9 ขวบ10 ขวบ
10 ขวบ
ตั้งแต่เล่นลิเกมาเขาไม่เคยได้ค่าตัวเลยจริงป่ะ
จริงครับ
จริงป่ะ
จริงครับไม่
เล่นทุกวันทุกวันไม่เคยได้ค่าตัวเลย
เข้าไป
ก็เล่นฟรีไงไม่ให้
ไม่มีอะไรอื่นเลยที่แบบว่า
ไม่ต้องถามเลยว่า
คืออย่างนี้มีเหตุผลคืออย่างนี้คือว่าเราเก็บเงินไว้ให้เขานั่นแหละก็ผมก็มีลูกแค่2 คน เราก็จะไปให้ใครที่ไหนก็กลัวลูกจะเอาเงินไปใช้จ่ายแบบแต่กุ้งเขาขี้เหนียวนะเขาไม่ค่อยเท่าไหร่
เขาขี้เหนียวหรือเขาไม่มีตังค์ นี่เขาถือว่าเขาเป็นลูกกตัญญูมากนะคือเล่นลิเกนี่นะทุกวันทุกวันทุกวันไม่เคยเอาตังค์เลย
แต่รางวัลที่แม่พี่ๆเขาตามไปดูเขาอะไรฮะนี่ให้เขาหมดเลย
เขาได้หมดเลย
เก็บรางวัล
พ่อมีลูก2 คน
ครับ
เมียกี่คนฮะ
คนเดียว
เอ๊ะทำไมพูดแล้วเหมือนมีระแวง
โอเควันนี้เราได้คุยกันนะฮะกับคุณพ่อคุณลูกนะฮะลูกซึ่งกตัญญูจริง ๆ เลยเนี่ยนะจริง ๆ แล้วทำงานมาเนี่ยซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างถือว่าคุณพ่อให้มาเยอะแล้วถูกไหมฮะแล้วก็ทำงานทุกอย่างก็ถือว่าตอบแทนพระคุณของคุณพ่อคุณแม่เราอยากเห็นคนไทยทุกคนเด็กวัยรุ่นทุกคนนะคิดกันอย่างนี้นึกถึงคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะตลอดเวลาอยู่กันใกล้ชิดกันถึงอายุเท่าไหร่ก็เรายังเป็นลูกพ่อเสมอคุณพ่อก็ลูกจะอายุเท่าไหร่ก็ยังคงเป็นลูกพ่อเสมอ
วันสำคัญก็กอดหอมแก้มกัน
วันนี้สักหน่อยได้ไหมครับวันนี้สักหน่อยได้ไหมครับเดี๋ยวจะหา
สบายมากเลย
พ่อมา ให้เขาพ่อลูกนะอ๋อเราก็นึกว่าจะให้กอดกันเราทำไมวะ วันนี้เวลาหมดพอดีนะฮะครับนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมว่าปกติอยู่บ้านคงไม่ได้ทำอาหารกันเท่าไหร่
ไม่ได้ทำแล้วลูกกินแล้ว
ทะเลาะกันมากกว่า
กินแล้วไม่อร่อยมันก็ว่าเราแล้ว
ติดเพื่อก่อนยังไง
มันอย่างนี้ไงนี่เห็นไหมนี่แหละลูกควาย เมื่อก่อน
ตอนนี้จะไปประกวดเมืองเหนือเดี๋ยวเจ้า
โชว์เหรอหรืออะไร
มีโชว์
เอานี่โชว์ถือ
ขันโต๊ะเจ้า
อยู่ที่บ้านทุกวันนี้ก็พูดเหนือ
อ่ะงั้นคุณพูดเหนือกับติ๊กเลย
แล้วนี่ตายมาเมินหรือยังเจ้า ดูสภาพที่ว่าดองไว้หลายปีนะเจ้า